ซื้อของเข้าตู้เย็นงบ 10,000 บาท มาดูกันว่าในรถเข็นเนี่ยจะได้อะไรบ้าง วันนี้อิมกับคุณพ่อบ้านใจกล้ามากันที่แม็คโครค่ะ และโซนแรกที่เราแวะเป็นประจำก็คือโซนอาหารทะเล วันนี้โชคดีมากของเพิ่งลงสดๆใหม่ๆเลยทุกคน ปลาทรายแดงวันนี้ตัวใหญ่มากจัดมาสัก 5-6 ตัวค่ะ เพราะว่าแม่ชอบกิน และก็เอาปลากระพงไปเติมตู้เย็นซะหน่อยค่ะ สดๆทั้งนั้นเลย เวลาเลือกปลาให้ดูที่ตาใสๆเหงือกสีแดงแล้วก็ตัวเนื้ออย่างแน่น ๆ อยู่นะ หันหลังไปอีกทีพ่อบ้านใจกล้าแวะไปเอากุ้งมาค่ะ ถุงละ1โลตัวเบอเริ่มเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นหอยลายไซส์ใหญ่ๆเลยทุกคน 110 บาท หันไปเห็นหอยนางรมแล้วอยากกินไข่เจียวหอยนางรมมาจัดไปสักหนึ่ง และนี่ก็คือสิ่งที่ตั้งใจมาซื้อในวันนี้ค่ะปลาแซลมอน อิมจะซื้อยกตัวเลยเพราะว่าคุ้มกว่าซื้อเป็นชิ้นมากๆ และที่แม็คโครเขาก็มีบริการหั่นแล่เป็นชิ้นให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณ 4 โลนะ โลละ 479 อิมให้พนักงานช่วยหั่นเป็นชิ้นสเต็กเอาไว้จะได้ทำง่ายๆส่วนหัวกับกระดูกก็ไปทำน้ำซุปกับต้มยำได้ ทั้งตัวนี้ก็ตก 2,595 บาทค่ะ ได้แซลมอน fillet มาประมาณ 20 ชิ้น ตกชิ้นละประมาณ100กว่าบาทเองปลาอื่นๆ
ส่วน
ปลาทรายแดง ปลากระพงก็ให้เขาควักไส้ถอดเกล็ดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้ค่ะ จะได้ทำง่ายๆ แล้วก็มาซื้อนมอีกแพ็คนึงค่ะ ไม่ใช่สีลังนึง เมนูประจำบ้านก็คือสุกี้กับชาบูค่ะ ก็จะซื้อน้ำซุปเข้มข้นนะ วันนี้ซื้อ 3 แบบเลย น้ำซุปทงคัตสึน้ำซุปดำญี่ปุ่น แล้วก็น้ำซุปหม่าล่า ส่วนเครื่องปรุงอันนี้เอาไว้ทำสเต็กแซลมอนค่ะ บอกแล้วว่าชอบกินชาบูมาที่โซนเนื้อกันก่อนเลยต้องของคอมพานีบีพี่โตซิลิฟูเท่านั้น เซตเนื้อหมูคุโรบุตะก็จัดมากล่องนึงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหมูสไลด์แบบธรรมดาก็จัดมาอีกแพ็คหนึ่ง พวกผักสดอิ่มก็จะซื้อนิดๆหน่อยๆพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทัน เหลือไปเห็นมะนาวโอ้โหแพงมากเลยทุกคน มาที่โซนผลไม้กันต่อเลยค่ะ เพราะบ้านใจกล้าถือง้อมาแล้วถุงหนึ่ง แล้วอิ่มก็มาหยิบองุ่นเพิ่มอีก2ถุงพวกผักเล็กๆน้อยๆอิ่มไม่ได้ถ่ายมานะ แต่หันมาอีกทีก็เต็มรถเข็นเลย รีบกลับกันดีกว่าทุกคนก่อนจะล้มละลายไปมากกว่านี้ ไอตอนเข็นรถเข็นไปเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะสักประมาณ 6-7 พัน พอถึงคิวแล้วก็ลุยโลด ทุกคนคิดว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เลขที่ออกมาละจ้า 9,128 บาท พอมาถึงบ้านอิ่มก็จะเอาเนื้อปลาแซลมอนมาเรียงเก็บไว้แบบนี้ ระหว่างชั้นอิ่มก็จะรองด้วยกระดาษไขด้วยค่ะ จะได้ไม่ติด วางให้ชิ้นเขาห่างๆกันหน่อยนะ เวลาเอาไปทำอาหารก็หยิบออกมาใช้ได้ง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ พอเก็บเสร็จแล้วอิ่มก็จะเอากระดาษไขรองข้างบนอีกที แล้วก็ปิดฝาเอาไปแช่ช่องฟรีซได้เลยจ้า ส่วนพวกเนื้อหมูอย่างหมูสับอิ่มก็จะเอามาใส่ในกล่องเล็กๆแบบนี้ 1 กล่องก็ให้พอดีกินประมาณ 1 มื้อค่ะ อิ่มจะแช่ช่องฟรีซเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆทยอยเอาออกมาทีละกล่อง กล่องนี้มีไว้ใช้สะดวกดีแล้วก็เป็นระเบียบสวยงามมากๆเลย ส่วนเนื้อที่เป็นแพ็คแบบนี้อิ่มก็จะเก็บทั้งแพ็คเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากกินต่อ1มื้อก็คือ1แพ็คอยู่แล้ว แล้วก็เอามาเรียงเข้าตู้เย็นกันเลยค่ะทุกคน อิ่มก็จะเรียงแบบ first in first out อะไรที่ซื้อก่อนก็จะเอามากินให้หมดก่อน ส่วนอะไรที่เพิ่งซื้อก็จะไว้ด้านล่างค่ะณจุดนี้คือซื้อเยอะมากลุ้นมากเวอร์ว่าจะเก็บเข้าไปตู้เย็นหมดไหมวุ่นวายไม่ไหวอ่ะทุกคน ตอนนี้ตู้เย็นก็ร้องดังจนร้องขอชีวิตแล้ว เจอกับอุ๋มอิ๋มสูตรลัดความอร่อยได้ใหม่กับเมนูง่ายๆในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย